สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Safari4x4 Thailand Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้พามาพบกับเจ้าตัว Pajero Sport ตัว 2021 นะฮะ ตัวนี้ตัวใหม่เลยนะครับ ปรับหน้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลูกค้านี่ก็เรียกว่ามาจากระยองเลยคันนี้นะครับ เข้ามาที่สำนักแต่ง Safari Off-Road 4x4 นะเพื่อตกแต่งใหม่ ยกสูงใหม่ขยายไซส์นะฮะทีนี้รถคันนี้เนี่ยลูกค้าเขาก็ได้ทำมาในระดับหนึ่งแล้วล่ะเซ็ตช่วงล่างมายกประมาณสัก2นิ้วนะฮะเป็นสายแคมปิ้งสายลุยเหมือนกัน ก็เปลี่ยนยางใหญ่มา 265 75 16 นะครับ ใช้งานก็เรียกว่ามันก็ยังไม่ถูกใจมากนักนะครับ เจ้าของรถเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ step แรกเข้ามาทำการยก body ก่อนนะครับ เป็นสเปค Full Set อลูมิเนียมนะครับ ก็เรียกว่าสูงขึ้นมา 2 นิ้ว หลังจากยก body เป็นแบบ 2 นิ้ว Full Set อลูมิเนียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาสู่ขั้นตอนของการยกแบบช่วงล่างนะครับ ก็คือ เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงนะฮะกับช่วงล่างทั้งหมดมีปีกนกปรับองศา แล้วก็ชุด drop เพลาด้วยนะฮะชุดช่วงล่างของคาร์แมนบวกกับ TJM นะฮะ คันนี้ก็เรียกว่าใส่กันเต็มชุดเลยสำหรับช่วงล่างนะฮะ เสร็จเรียบร้อยก็ใส่ยางใหญ่เข้าไปเป็นไซส์ขนาด 285 75 16 หรือขนาด 33 นิ้ว เลือกใช้กระทะล้อลายเดิมแต่ว่า ออฟเซ็ตกว้างนะครับ ก็เรียกว่าลายเดิมชอบอยู่แล้ว แต่ว่าอันเดิมมันแคบ ก็เปลี่ยนเป็นตัวใหม่ที่กว้างขึ้นนะครับ ประมาณ 10 นิ้วนะครับ และยางเลือกเป็น BF Goodrich นะครับ Mud Terrain KM3 นะฮะขนาด 285 75 16 หรือประมาณ 33 นิ้ว ติดตั้ง snorkel ใหม่ของ TJM ตัวเรียบนะครับหัวแบนเรียกว่าทรง cross country เปลี่ยนท่อใหม่ทั้งชุดนะครับไปเป็นของ HKS นะครับ ตัวนี้เรียกว่าทั้งชุดเลยเป็นสแตนเลสสวยงามเลยนะฮะ ใส่เข้าไป ทำให้ดูนะครับหรูหรานะฮะแล้วก็เรียกว่าความคล่องความโล่งและพร้อมเสียงเนี่ยก็มาพร้อมกับสมรรถนะใหม่ของมันนะครับ สปริง TJM ทำงานควบคู่กับโช้คอัพคาร์แมนนะครับมีปีกนกปรับองศาปีกนกบนปรับองศาแล้วก็มีชุด drop เพลา หน้าด้วยนะครับทำให้เพลาเนี่ยไม่ชัน ด้านหลังก็มีตัว drop นะฮะ ตัว drop ตัวลิงก์นะฮะไม่ให้องศาของลิงก์เนี่ยมันชันนะฮะ แล้วก็มีตัว ขากันโคลงยาวด้วยนะครับ สำหรับตัวด้านหลังของมันใช้โช้คคาร์แมนพร้อมกับสปริงของ TJM นี่องศาของตัวลิงก์เนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้างที่จะได้ระนาบกับพื้นทำให้ระยะเนี่ยไม่เพี้ยนไปจาก standard นะฮะ รถออกมาสวดทรงเนี่ยเรียกว่าถูกใจเจ้าของเป็นอย่างมากนะครับพร้อมกับสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยหลังจากตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันขับดีมากเลยนะฮะมันขับดีกว่าตอนที่มันยก2นิ้วยาง265อีก
พวงมาลัยหน้าตึงตึงกว่าเดิมเยอะ
ครับ ตอนนี้เราเอา พาพี่สันมา test รถนะครับ เป็นไงครับพี่สัน
อืม เออ
feeling การขับรถเป็นไงบ้างครับ
ความรู้สึกแรกผมว่ามันต่างนะต่างจากคัน ก่อนจะเอามาทำผมว่ามันตึงขึ้นครับ
อืมครับ
ใช่ เพราะ
แน่นขึ้นใช่ไหมพี่
แน่นขึ้นแน่นขึ้นเพราะว่าผมใช้รถเก๋งมาก่อนด้วย
อ๋อครับ
ใช่ครับ
จะเริ่มดื่มมาครับพี่
285ออกมาดีขนาดนี้เลยเหรอ
สำหรับท่านใดที่ใช้รถ Pajero Sport รุ่นนี้หรือรุ่นไหนก็ได้รุ่นก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับหรือตัว PPV ตัวอื่นนะฮะรวมไปถึงรถกระบะด้วยไม่ว่าจะเป็นขับ2ขับ4นะครับสำนัก Safari4x4 เราชำนาญด้านนี้อยู่แล้วนะครับ ขับขี่มั่นใจปลอดภัยขับสบายเดินทางไกลไม่เมื่อยล้านะครับต้องมาลองถึงจะรู้นะฮะแล้วก็หลายๆท่านที่ได้สัมผัสไปได้ทำรถไปแล้วนี่ก็เรียกว่าการันตีกันแทบจะทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามและคอมเมนต์มาด้วย ขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ